สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเม็ดกระดุมหลวงปู่ทวดมาให้ดูกันนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับเขาจริงๆเขาจะเรียกว่ารุ่นสร้างมงคลนะครับ แต่ว่าพอขนาดเนี่ย ประมาณใหญ่กว่าเม็ดกระดุมนิดเดียวเองนะครับเขาก็เลยบางคนก็จะเรียกว่า หลวงปู่ทวดเม็ดกระดุมนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นผู้จัดสร้างนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเอาไว้สำหรับ แจกจ่ายตามวัดต่างๆด้วยสำหรับวัดที่ขาดปัจจัยในการบูรณะผ่านการปลุกเสกถึง สิบ วาระ สิบ วัดด้วยกันนะครับ พิธีใหญ่เป็นพิธีบวงสรวงหลวงปู่ทวดเลยนี่จะเป็นที่วัดช้างให้แล้วก็วัดทรายขาว ส่วน การปลุกเสกใหญ่ตามวัดต่างๆ ก็จะเป็นวัดปราสาทบุญญาวาส วัดปริศ วัดพระแก้ว วัดแก้วไพฑูรย์ วัดเทพประทานพร วัดโพนิมิตร วัดมะกอกครับ ผ่านการปลุกเสกถึง สิบ วาระ สิบ วัดด้วยกันนะครับ บอกเลยมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาดู จุดจ่ายตังดูตำหนิกันตรงไหนนะครับ
รุ่นนี้ก็จะเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนั่งสมาธิบนดอกบัวนะครับ จุดแรกเลยนะครับ จะมีโค้ดมอม้าอยู่นะครับ ทุกองค์นี้จะต่อโค้ดมอม้า จุดแรกเลยนะครับ จะมีเนื้อเกินตรงศีรษะด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ทุกองค์นี่จะมีเหมือนกันเลยนะครับ นี่ให้ดูทั้งสององค์เลยนะครับ
ที่พื้นเหรียญด้านขวาเนี่ยจะมีรอยนูนจากบล็อก เห็นชัดเจนเลยนะครับ ใต้ฐานบัวเนี่ยจะมีขีดหนึ่งขีดลากยาวมาจนสุด พื้นหลังเหรียญจะไม่เรียบเป็นแบบผิวมะระ แล้วจะมีตัวหนังสือเป็นแบบปั๊มยันนะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รอยตัดจะเป็นรอยแบบตัดฉีกผิวมะระนะครับ ฝากติดตามหรือว่าคอมเมนต์อยาก ให้รีวิวเหรียญไหนให้ดูเช็คแท้เก๊ดูตรงไหนนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อยากให้ดูเหรียญไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสาะหาเหรียญนั้นมา เอามาให้ดูที่ช่องวัชรมงคลเลยนะครับ